สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการตีปิ้น2 on 4 put เป็น EP แรกที่มีแขกรับเชิญนะครับผมช่วงนี้จะเป็นช่วงรุมแขกนะครับผม <laughs> แต่มันก็ไม่ได้มีchallenge อะไรมากมาย แต่แขกรับเชิญใน EP แรกของเราอันนี้นะฮะจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปดูตรง tee off นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สนาม Bangkok golf club ครับผมสนามสวยมากตอนนี้ดูโหเขียวชอุ่มเลยเมื่อคืนฝนตกด้วยแหละ วันนี้เขียวปัด
คาดหวังสกอร์วันนี้เท่าไหร่
วันนี้เหรอหุยเชื่อไม่อยากคาดหวังเลยว่ะคาดหวังที่ไรปิ้นตลอดเลยเหี้ยคอนเซปต์รายการเข้าเลย แต่ที่นี่เขาบอกว่า มันก็สมญานามเรื่องกรีนนะ แล้วลูกสั้นเราก็เร็วมาก
กินเร็ว
เขาให้ฉายาให้นี่ว่ากรีนกระจกกัน
อ๋อคือได้ยิน
อย่าลั่นฮะ
น้ำเขาบอกว่าน้ำก็ขึ้นชื่อเลยที่นี่
ก็เยอะอยู่ ถ้าคุณตีแบบระมัดระวังก็โอเคอยู่ แต่เมื่อกี้ทางเข้ามีร้านขายลูกผมก็ <laughs> ซื้อมาเผื่อก่อนแล้ว ช่วงนี้แม่งข้ามน้ำข้ามทะเลอีกแล้ววันนี้นี่ดูขนาดตรงนี้มันน้ำเพียบเลยเนี่ย
เออน้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้ tee off แรกนะเดี๋ยวเราไป
อ๋อนี่เหรอนี่ที่ออฟแรกเหรอ
ใช่ tee off หลุมแรก เราจะมาดูว่าแขกรับเชิญคนนี้จะตีเป็นไงบ้าง
เอาว่าตีปิ้นเราสามคนมีสกอร์ดีกว่าพี่เขาสักคนก็ถือว่า
ก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ <laughs> เอาตามนั้นก็ดูรอดูแล้วกันนะฮะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่
ใช่
tee off หลุมที่หนึ่ง
ใช่ น่าจะพาสี่มาแล้วครับ แขกรับเชิญของเราครับ สวัสดีครับ พี่โอม
สวัสดีครับ
บอดี้สแลมนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
EP แรกของเราครับ ก็เป็นพี่โอมมือคีย์บอร์ดวงร็อกอันดับหนึ่งของเรานั่นเอง แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่ากอล์ฟนี่หนึ่งหรือเปล่านะครับผมเอ้ย
โอ้ย ระดับตีมา13-14 ปีเนี่ย
ดีแน่นอน
โอ้แม่งไม่ได้ดีขึ้นเลย อยู่ที่เดิมเลย
<laughs> พร้อมไหมพี่วันนี้
พร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลุมหนึ่งนะครับ เป็นพาสี่
อยากเห็นวง
นะ
พี่โอมแล้ว
โอ้โห อย่าดู
อุปกรณ์นี้อุปกรณ์ ซิกซอน
ซิกซอนครับ
ดู
ดู นี่ดู cover ผมตะก่อนอันนี้ นี่
เป็นไงชาวล็อก
ดูหัวตะก่อน
เออ
เอ้ย
บากด้วยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
องค์บาก เขาเรียกนุ่ม
อ๋อนุ่มอ๋อเป็นแฟร์เวย์3
อันนี้เป็นแฟร์เวย์3มันสวยดีฮะ
อันนี้ไฮบริด
อันนั้นตอนแรกซื้อเพราะความไม่รู้จริงๆแล้วมันตียากพอสมควรนะแต่ก็ชินแล้วล่ะ มันเป็นเหล็ก forged
เป็น
โอ้โห
บาง
บางเฉียบเลย
forged
เหมือนกันเลยการกระบาง
ตอนนั้นแม่งเลือกซื้ออะไรไม่ค่อยเป็นหรอก
เกลียด MC
แทนที่จะซื้อเหล็กตีง่ายชิบหายมา โอ้โห มาตียาก
แต่ดีพี่เพิ่ม passion เหมือนคนบอกผมซื้อเหล็กบางเขาบอกเฮ้ยมันตีไม่ได้หรอกมันตีไม่ได้เลย
แต่ก็
แต่เหมือนเรารู้ว่าเหมือนเพิ่ม passion ให้ตัวเองจะได้ฝึกเยอะๆไงใช่ปะ
เราลองไปตี
ท้าทายตัวเองด้วย
นี่เราลองไปตีเหล็กคนอื่นนะเวลาแบบไปซ้อมกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราตีเหล็กคนอื่นแม่งเหล็กคนอื่นแม่งดีกว่าเราเสมอ
จริง
เออจริงแล้วพอเราพอซื้อเหมือนเพื่อนปุ๊บเฮ้ยแม่ไม่ดีเลย
ตี
ไม่เกี่ยว
เป็นเหมือนกัน
เอาไป
วัน
เหล็ก
เจอ
นั้นไปสนามได
ชาวบ้านแม่งดีกว่าเราเสมอมา
ไปยืมมิซูโน่เขามาตีโอ้โหเจ๋ง นี่ครับตรงดิก้เลย
โอ
เลยทรายไหม
มีแก้นใช่ไหม
อันนะก่อน
นั่นไง
มีแก้นมีแก้น
โอ้ย
โอเค รอด เออรอด
ไก่คนหนึ่งที่คิดแบบนี้
ตีอะไรนะ
เฟส
สวย
ที่เดียวกัน
มาถึงหลุมพาสามแล้วฮะ อันนี้
107 หลา
หลุมนี้สวยหลุมนี้สวยหลุมนี้เป็นไงพี่อุปสรรค
ขาสั่นหมดเลยครับ
ไข่ <laughs> ดาวนะ คือตรงนี้จะเป็นน้ำล้อมรอบหมดเลย
กรีนพวกกรีนเกาะเนี่ยแม่งต่อให้สั้นมันก็ยังไม่ง่าย
ใช่ออนเลยไหมฮะ
สาธุ
เอ้ย อ้าวคุณ
ไปละหนึ่ง
ไม่รอกล้องเลยนี่คุณดูคุณเก่งนี่
มันเก่ง มันเก่งไง โอ้โหครับพี่
ครับ
เอ้ยอันนี้ภาษาไหม
พาสาม
โฮอินวันได้เงินเท่าไหร่วะเอ๊ะ
โอ้ยเรื่องเล่าเยอะ
เฮ้ยดีเว้ย
อยู่ไหม
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
เรียบร้อย
ไม่อยู่
น้ำกระจายเลย
มาเนี่ย
เออตายไปตกน้ำต้องเสียเที่ยวนะเว้ย ไม่มีเรื่องเล่านะมึง
โอ้โหดอเบบี้ดอเข้ามาด้วย
มาก โอ้ยกะยากจริงๆ
พี่โอมอย่าพึ่งนะพี่
เนี่ยให้เลยตรงนี้มันนิดเดียวให้วิ่งเอา
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้ย อยู่
เฮ้ยสวยเกิน
สวยนะเนี่ย
ซ้อมดีกว่าดอกบ่อยดีตรงเนี้ย
สวย
เบาเบา 3 ออน
สวยครับ ลายยากด้วยนะเนี่ย ฮึบ เฮ้ยสวยว่ะ โอ้โหนิดเดียว
เงาพายเหรอวะเนี่ย
ให้แขกรับเชิญไปก่อน
ออก double ไปจ้า เฮ้ย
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 เบอร์ดี้
ยา
พอเราจับไม้ปุ๊บ
เฮ้ย
เยอะมาก double
เปิด double
double ไปครับ
เฮ้ย double สอง
ต้องลงแล้ว
firm ตรง
นี่
เลยครับวันนี้คุณได้มาแล้วหนึ่งพา
หนึ่งพาหลุม signature
โคตรเป็นเรื่องเล่าที่ดีเลยอ่ะ
ยังหล่ออ่ะ คุยหลุมเดียวกับกูอ่ะวันนี้
มาตรฐานของตัวเอง
อุ้ยทรงเหมือนกันเลยอะพี่
เหรอเป็นไงฮะ
ทรงเสีย โอ้ เน่ง
ความพิเศษของหลุมนี้
ครับ
เป็นยังไงฮะ
ก็เป็นพาสี่สั้นครับระยะแค่300หลานะครับแต่ว่าหมุดมันอาจจะเลื่อนไปข้างหน้านิดนึงก็ ตีไป280มา
เนี่ยเลยเอาตอนนี้คือ มีน้ำอยู่ข้างหน้าแล้วก็ เป็นกรีนเลย
ทรายเยอะหน่อยถ้าจะตีวางก็ safe ก็ ตรงกลางเลยตรงรถคาร์ทนะ แต่อันนี้ก็ ลองดูอ่ะ หลุมแรกนี่แก้นได้นี่ ก็ลองตีตัดไปก่อนเลยเผื่อจะ
พี่โอมบอกว่าอะไรนะข้ามน้ำระยะ 210 หลา
ข้ามน้ำ เขาถึงขอบ209หลา ตรงซ้ายขอบทรายซ้ายฮะ
แผนพี่โอมคืออะไรครับ
อะไรนะ
แผนพี่โอมคืออะไรครับหลุมนี้
โอ้โหตีไม่ถึงอยู่แล้วครับไปตรงรถคาร์เลยครับ ผมมันพวกอนุรักษ์นิยม
ออกห้าเหมือนเดิมครับผม
เฮ้ยออกจะข้ามน้ำไม่ใช่หรอ
ใช่ ต้องลองเสิร์ฟดูก่อน
อุ้ยเชี่ย เจอคนแล้วนี่มุก
ตรงเลยเนี่ย
โอ้ยเล็กเลย
วางตัวก็ไม่บอก
ปิดจ็อบหลุมที่18
ใส่ไปแล้ว
นี่หลุม18นะครับระยะ
200 กว่า
ขวาแต่น่าจะอยู่นะอยู่ครับพี่โอม
โอ้โห
พี่แคดดี้บอกว่ายังไม่สุดค่ะ
เออเน่าเราก็เหลือ
เอ้ยสวยมาก
สวยค่ะ
พี่โอมจะสู้แบบกึ่งสู้กึ่งแบบ วางเชิง
พี่โอมเขา safe อยู่แล้วพี่โอมเขาตี safe เขาจะ
ผมว่าตี
ไม่
วางขวาไว้ก่อน
สา safe แต่ไม่คือถ้ามันข้ามยากนะสำหรับเรานะ สำหรับเราข้ามยากแล้วก็ ข้ามไปก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะดูช็อตนี้ก่อนช็อตนี้ของพี่โอม
ดูช็อตนี้ก่อน เดี๋ยวนะ ไปไหนอ่ะ
เป็นไงพี่พอใจไหมช็อตนี้
โอเคตามแผนอยู่ปะ
น่ากินค่ะ
โอเคหน้ากรีนตามแผนฮะ เวลามีทำอะไรแล้วมีกล้องจับนี่แม่งตื่นเต้นมาก
<laughs> คุณวางแผนไงครับช็อตสอง
ก็ช็อต 2เป็นเหล็ก6นะครับ ผมกะว่า2 on ไปเลย
สู้ on เลยใช่ไหมช็อตนี้
on เลยครับ
โอ้
ดีไหมครับ
ก็อยู่ขอบอยู่มันโดนใบนิดหน่อย
โอ้ยสวยครับ
ลงไปเลยไป
สวยครับ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
ปิดด้วยพา
โอ้ผลงานเป็นไงครับพี่โอม
ปิดด้วยพาครับรอบนี้45ครับ
สุดยอด
โอเคครับรอบที่แล้ว47มี2 double รอบนี้2 double 2 พา
ถามผมสิ
แล้วของคุณล่ะครับ ของคุณยังไงครับ
พี่เหรอพี่
พาครับ
ก้าวแรก48นี่ลูก
ก็
ถ้าลงลูกนี้ลงก็101แม่ง
ก้าวแรกเท่าไหร่นะ 48ก้าวต่อมาลุยกองเพลิง
48 51 ครับ
อ้าว
101
หลุมนี้ออกอะไรครับ
หลุมนี้ออก double ครับ
double
ใช่
ดูดิมีสปินเฮ้ย สวยงามฮะ ดูดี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 ลองเฮ้ย
ยึดมา
ไอ้สุดว่ะ สุดเลย
ไอ้เหี้ยดีหลุมสุดท้าย
ไม่ได้นะ
แบงแบงแบง
ปิดได้ยอดเยี่ยม
ขึ้นนี้ให้หน่อยนะ
เซพา
สุดยอดอ่ะโคตรสวย
หล่อมาก
ไม่เสียใจที่วิ่งตามมาเมื่อกี้
สวยมาก สวยมาก
แรกแค่นั้นเอง
ของผมก็พัดพาครับลูกนี้
เราพัดอะไรอ่ะ จริงเหรอ ไม่ได้ห้าเหรอ
เยี่ยม
พาค่ะ
โอ้หลุมสุดท้ายเยี่ยมมากเลยครับคุณพาโอ้โหมีเมื่อกี้
พาหลุมสุดท้ายสกอร์เท่าไหร่พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมสกอร์45ครับทั้งหมด
พี่หมู
อ๋อ เป็นไงบ้างพี่
เป็นไงบ้างวันนี้
โหสนุกมากเลยตีกับคนนี้ฮา สายฮาครับ
เดี๋ยวผมสองคนอาจ
ปกติผมตีเครียด
ผมสองคนตีพี่อาจจะแบบสกอร์ไม่ได้สู้พี่ได้แต่วันนี้แบบดีใจมากที่ไม่ได้ตีกับพี่จริงๆครับพี่
โอ้ย โอ้ยินดีฮะยินดีเช่นกัน
อุตส่าห์ก้าวแรกทำ new low ใหม่
นิวโร
48
ก้าวหลังเป็นไงครับ
อ่ะ 51
เฮ้ยก็ถือว่า
เหี้ย
เฮ้ยโอเคโอเค
ยังโอเค โอเค
ปกติเราวันละพาพี่โอมนี่วันละ8 พานะ
พี่โอมเขาเป็นคนวางแผนดี
ดี
แล้วก็แบบ
มาหลอกตีได้ตามแผนไงวางแผนถ้าตีไม่ได้ก็ไม่
อ่าอ่า
จริงๆชอบ
แบตหมดปะ
นั่นนะ
ตรงนิสัยพี่เลยนะเอาจริงเหมือนแบบพี่เขาเป็นคนวางแผนอะไรแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะสนุกมากแขกรับเชิญคนแรกของเราคือพี่โอมบอดี้สแลมมีอะไรฝากไหมฮะฝาก
ครับพี่โอม
ผลงานเดี๋ยวกำลังจะมี อัลบั้มนะครับต้นปีหน้าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้มี ซิงเกิลใหม่ที่featuring
มีอะไร
กับโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ
สาวดีมากพี่
ก็ โอ้ขอบคุณ
ชื่อเพลง
สาว
มากครับ
อะไรครับชื่อเพลงอะไรครับ
ฝรั่งมาก
ชื่อเพลง
ปรากฏการณ์ผีเสื้อ
ปรากฏการณ์ผีเสื้อ
ออกไปทำให้โลกสะเทือนด้วยปีกบางๆ
อ๋อวันนี้ก็ขอบคุณพี่โอมด้วยครับ
ขอบคุณ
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 มาก
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณจริงๆพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอให้อัลบั้มใหม่นี่มีเพลงดีๆให้เราฟังอีก
ครับครับขอบคุณมากครับ
พี่ออกก่อนเลยเดี๋ยวโปเตโต้ให้ตามไปอีกที
รอโปเตโต้อยู่เหมือนกันรอกัน
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยโอกาสหน้าผมต้องขอเชิญพี่มาอีกนะฮะขอแก้มือหน่อย
ได้ฮะได้ฮะ ได้เลยได้เลย
นะ ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
โอม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับไปลาไปก่อนวันนี้
ครับ
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้กินฟรีปกติวันธรรมดานี่เท่าไหร่อะครับ
กินฟรีอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม
กินฟรีอย่างเดียวที่2,300 บาทค่ะ
กินฟรี2,300
ใช่ค่า
แล้วก็
รถ750แคดดี้400 บาท
อันนี้คือไม่ได้เป็น member ใช่ไหมครับ3,450
ใช่ค่ะ
3,450นี่กรณีไม่ได้สมัครสมาชิก member นะครับแล้วพอสมัครสมาชิก
อืม
จะเป็นโปรโมชั่นอยู่ที่2,450 บาทค่ะ
ก็คือค่าสมัคร
2,450
ใช่ค่ะ
500 บาท
บัตรมีอายุ1 ปีนะคะ
โอเค ก็ถือว่าใช้ได้4สนาม ก็คือมีสนามอะไรบ้างนะครับ
มีสนามบางกอกของเราแล้วก็ริเวอร์เดลฝั่งตรงข้ามค่ะแล้วก็อีก2ที่ที่ภูเก็ตคือ Red Mountain กับ Rock Palm ค่ะจะสนามจะอยู่ติดกันเลย
อืม Red Mountain กับ
เราต้องหาโอกาส
กับ
Rock
ไป
Rock Palm ใช่ค่ะ
Palm
เราต้องหาโอกาสไปตีที่ภูเก็ตบ้างแล้ว
อะไรนะ
สมัครสมาชิกที่นี่ต้องใช้บัตรประชาชนด้วยครับ
เดี๋ยวดูกันนะ
อย่าลืมมาลงมานะครับ